ชิงโชคทองอยู่แล้วไหมครับ
ก็ ปกติก็สั่งชุดอื่นนะครับแต่ว่าเห็นอันนี้มันแปลกๆก็เลยลองสั่งดูแล้วมันมี คิว อาร์ code อะไรก็เลยลองส่งดูไป ครั้งแรกเหมือนกันครั่บ
นี มันเหมือนดวงไงมันเหมือนแบบ
ก็ได้เลย
bucket bucket ไก่ให้โชคตะโกนเรียกพี่บาสอะว่าแบบต้องสั่งฉันนะสั่งฉันนะอย่างนี้สุดท้ายก็ได้ทองเลย
ใช่ครับ น่าจะเป็นโชคด้วยครับ
ได้ได้ได้อย่างนี้ได้ไปเอ่อบนบานศาลกล่าวที่ที่ภูอะไรนะภูทอกหรือเปล่าคะที่หนองคาย
อันนั้นอยู่บึงกาฬครับภูทอก
บ้างบ้างหรือเปล่าคะ อ๋อบึงกาฬ
ภูทอกอยู่บึงกาฬครับ
โอเค เจนนี่ไม่ได้ทำเคยเที่ยวไทยนะคะขอโทษทุกคนด้วย
คนละภูอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
มีมีเคล็ดลับอะไรไหมคะเราส่งแค่ครั้งเดียวขนาดนี้ถึงได้ทองเลย
ก็ ไม่มีครับก็ดวงล้วนๆครับ
อุ้ย
น่าจะฟุกด้วยนะมั้งครับ
มาก
นี่คนมันจะได้ทองอ่ะเนาะใช่ไหมพี่บาส
ได้ครับผม
ครับ
นี่โอเคยินดีกับพี่บาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณพี่บาสมากเลยนะคะ
ขอบคุณพี่บานนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยนี่ เออ เห็นไหมลูกบาสเจอกับลูกบอลมันก็เลยเป็นไงโชคดีเลยใช่ไหม
ใช่ โชคดีเลยครับ
นี่อุ้ยตายแล้วตอนนี้มีแฟนคลับ มีใครส่งมาอะไรบ้างหรือเปล่าไหมอืมภาษาอังกฤษล้วนๆเลยจ้า
มีแต่ inter fans ครับผม
ใช่มีพี่กัฟอ่านคอมเมนต์ด้านไหนมีชอบคอมเมนต์ด้านไหนบ้างไหมพี่กัฟ
เอ่อ please tell me มิงกะลาบาเหรอครับ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
อ๋อมีคนบอกว่าไหนบอกให้น้องถามไงครับพี่เจนนี่
<laughs> ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกัน
เออมันหลุดมันหลุดเนาะสัญชาตญาณพิธีกรมันก็เลยเออหลุดไปเรื่อยๆนี่
จ้า สวัสดีพี่กราฟสวัสดีพี่เจนนี่
นี่โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้นั้นลองลองให้กัฟถามดีกว่าถ้าสมมุติเออพี่เจนนี่เป็นผู้โชคดีกัฟจะถามพี่ว่าอะไรบ้าง
เอ่อไม่ทราบว่า ชื่ออะไรครับผม
อ่า ชื่ออเล็กซานดาอเลอเล็กซานดายามาฮ่าฮอนด้า
อ๋อพี่ฮอนด้านะครับ
ค่ะ
พี่ฮอนด้าเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ
ฮอนเรียกเรียก เรียกฮอนเฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับพี่ฮอนพี่ฮอนเป็นเป็นลูกครึ่งไหมครับ
เป็นลูกครึ่งค่ะ
ครึ่งอะไรครับ
พัทลุงสงขลาค่ะ
<laughs> ออกมาเป็นอะไรครับ
ออกมาเป็นหาดใหญ่ค่ะ
<laughs>
มีคนอุ้ยมีคนบอกว่าพี่กัฟกับเสื้อแดงเป็นอะไรที่ดีมาก เออ มีบอกว่า I don't understand but I'm lunch เอ้ยเล้า laugh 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 ชิงอุ้ยแต่แล้วว่าภาษาอังกฤษไม่ดีอ่ะ Stay up stay happy and stay beautiful
อ่านี่โตขึ้นผมจะเป็นพี่เจนนี่
เฮ้ย แล้วใช้คำว่าผม
ใครเนี่ยครับ โตขึ้นผมจะเป็นพี่เจนนี่ใช่ครับ
ใช้คำว่าผมเหรอ <laughs> กราฟ you are handsome
โอ้ thank you
โหมีต่างชาติมีมีมาหลายชาติเลยอ่ะ นี่ โอเค
เยอะมากครับ
นี่พี่กราฟโอเคอุ้ยวันนี้มีความสุขจังเลยอ่ะ
มีความสุขกันครับได้กลับมาเจอพี่เจนนี่ด้วยครับวันนี้
โอ้ยว้าวจังเลยอ่ะแต่ใครถ้าใครอยากมีความสุขแบบนี้นะคะ แบบเออสุขด้วยอร่อยด้วยแบบได้ทองด้วยนะคะ อย่าลืม เค เอฟ ซี มีโปรโมชั่น Golden Bucket นะคะ ที่จะชวนให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าไง มาซื้อแล้วมาลุ้นทองกันมาเป็นผู้โชคดีกันนะคะ กติกาง่ายมากง่ายมากๆเลยนั่นก็คือซื้อชุดไก่ให้โชคนะคะ แล้วก็ชุดไก่ให้ลาภเนาะหรือว่าชุด bucket อื่น ๆ ที่ร่วมรายการนะคะ จะได้รับสิทธิ์ชิงโชคหนึ่งสิทธิ์เนาะแต่ว่าถ้าใครหลายคนเนี่ยซื้อผ่านช่องทางของ เค เอฟ ซี Delivery หรือว่า Self Pick Up เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ถึงสองเท่า นี่ซื้อเสร็จแล้วนี่
อืม
ซื้อเสร็จแล้วก็อย่าลืมสแกน คิว อาร์ code นี่ คิว อาร์ code ตรงข้างถัง bucket นะคะ แล้วก็คลิกลงออกคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็รายละเอียดใบเสร็จให้เรียบร้อยที่สำคัญอย่าลืมเก็บใบเสร็จไว้ด้วยนะจ๊ะร่วมสนุกได้แต่วันนี้
อืมสำคัญเลยครับ
จำไว้นะจ๊ะร่วมสนุกได้แต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้เนาะแล้วก็ประกาศผลรางวัลอีกหนึ่งครั้งวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะจ๊ะ อย่าลืมไปติดตามได้เลยนะคะ ประกาศผลกันที่ golden bucket dot k f c dot co dot th นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage ของ เค เอฟ ซีอืม
เย่ ใช่ครับ
นี่ดี ดีมากสำหรับชุดค่ะสสำหรับชุดชุดไก่ให้โชคให้ลาภเนาะ
และสำหรับ อะไรครับ อ๋อใช่ครับสำหรับชุดไก่ให้โชคนะครับผมสามารถซื้อได้ทุกช่องทางเลยครับแถมยังได้ bucket ลาย limited อีกด้วยนะครับผมปีหนึ่งเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครพลาดแล้วเนี่ยระวังจะเสียใจนะครับผมและส่วนสำหรับไก่ให้ลาภนะครับผมสามารถซื้อได้ผ่านทาง
อืม จ้าแล้วไก่ให้ลาภ
เค เอฟ ซี Delivery เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรสั่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หรือสั่งผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอฟ ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะสั่งผ่านแอปพลิเคชัน เค เอฟ ซี Thailand ก็ได้นะครับ
ถูกต้องเลยนะคะ และที่สำคัญเขาไม่ได้มีแค่ทองแจกอย่างเดียวนะ เขายังมีรางวัลอื่นๆอีกนะครับ
อืม
แล้วก็ทุกคนฟังดีๆนะคะ เขามีทั้ง e คูปองเขามีกระเป๋าผ้า
อืม
limited แบบลาย limited edition ด้วยนะคะ
ว้าว
ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปติดตามได้เลยนะคะ ที่ golden bucket dot k f c dot co dot th นะคะอ่ะใครซื้อมาแล้วก็อย่าลืมนะ ซื้อมาปุ๊บไม่ได้มีทองอยู่ใน bucket นะจ๊ะ จะต้องลงทะเบียนก่อนนะเธอ
ครับ
อย่าลืม
ได้ครับ
ได้ทองแบบฟินๆนะคะ โอ้ย เออ อ่ะ สาม พี่เวลาให้เวลาอีกสามชั่วโมงสุดท้าย
สามชั่วโมง
โอ้โห นานไปเหรอ นานไปเหรอ อ่ะ ช่วงสุดท้ายแล้วทีนี้
ตูดแฉะแน่
เออ เรามามอบความสุขแบบจุกๆให้กับผู้โชคดีกันดีกว่า ผู้โชคดีก็คือทุกคนที่ฟังไลฟ์ดูไลฟ์นี้อยู่นะอ้อย เดี๋ยวให้ลองให้พี่กัฟอ่านคอมเมนต์แล้วก็อ่านชื่อ
ครับ
ไอ จี ของพวกเขาสักหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
ใครมีอะไรอยากจะถามพี่กัฟตอนนี้ส่งมาได้เลยนะคะ อีกสั้นๆ พวกเราจะต้องลากันไปแล้วนะ
ดูไลฟ์นี้ก็ฟินค่ะ
นี่
มีพี่กัฟเป็นรางวัลไหมคะ
International fan International fan I have one minute for you uh, if you have a question for Ark เอ่อน้องกราฟนะคะ you can send uh, message send comment now กราฟ will read your comment โอเค start
เจอแล้วครับ
เออภาษาอังกฤษเลิศ
พี่เจนนี่ชื่ออะไรคะ
ภาษาอังกฤษเลิศว่ะ พี่ชื่ออเล็กซานดรายามาฮ่าฮอนด้าค่ะ
พระเจ้าตากว่าใครซักคะ
<laughs> นั่นสิใคร
อะไรเนี่ยคำถามอะไรกันครับเนี่ยทำไม
แค่เห็นพี่กัฟยิ้มมีความสุขแล้วค่ะ เออ ชอบพระเจ้าตากแล้วใครซักนะ เออ ถามมาอีกได้เลย ถามคำถามอะไรอย่างนี้อะไรอีกได้เลย
คิดถึงจังอยากไปเจอแล้ว
นี่
คิดถึงเท่าโลกเลยนะครับผม
น้องกราฟลงรูปบ่อยๆนะลูก
จะพยายามครับที่ที่ไม่ได้ลงไม่ใช่อะไรนะเพราะไม่มีรูปลงครับ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปเป็นตากล้องให้เอาเปล่า
ได้นะครับแบบ ถ่ายกล้องกล้องฟิล์มครับกล้องฟิล์มรู้สึกสวยสวย
<laughs> ได้เลย ฮะ ฟรีเอ้ยไม่ใช่ฟิล์มกราฟ พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ครับผม
จำได้ไหมตอนที่ถ่ายรายการเสร็จแล้วแล้วเราก็ถ่ายรูปกล้องฟิล์มกันน่ะ
อ่าครับ
เออ ถ่ายไปเยอะมากเลยอ่ะ แต่ในกล้องอ่ะ พี่ไม่ได้ใส่ฟิล์มไปอ่ะ
อ่า
<laughs> กา
รอบหน้าครับพี่รอบหน้าครับ
ได้เลยเราจะต้องได้เจอกันอีกแล้วก็ได้ถ่ายรูป ฟิล์มกันอีกนะ
โอ้เสียดายครับเสียดาย
โอเควันนี้วันดีสิบเก้ากันยายนนะคะได้มาไลฟ์กับน้องกัฟนะอ่ะงั้นเป็นของขวัญให้คนที่เกิดในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้หน่อยดีกว่าให้พี่กัฟอวยพรวันเกิดให้คนที่เกิดในวันนี้สักหน่อยดีกว่า
ได้ครับก็สำหรับพี่ๆทุกๆคนน้องๆทุกๆคนเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เกิดในวันที่สิบเก้ากันยาวันนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขครับผมขอให้ทุกๆคน เจอแต่สิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับผมแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆด้วยแล้วก็อยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับช่วงนี้สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงทุกๆคนมากเลยครับ
นี่ถือว่าเป็นการส่งความสุขให้กับทุกคนที่เกิดวันนี้อีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะวันนี้ดีใจมากขอบคุณน้องกราฟที่มาไลฟ์มาพูดคุยกันนะ
ครับ ครับขอบคุณพี่เจนนี่เหมือนกันครับ
ขอบคุณมากน้องกราฟดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะขอให้แข็งแรงแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะ
ได้ครับผม ได้ครับพี่เจนนี่เหมือนกันนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะวันนี้ไปแล้วนะทุกคนขอบคุณที่มาดูกันนะคะสวัสดีค่ะ
ไปเจอกันนะครับ พี่เจนนี่สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ